ปัจจุบัน ID สายฟรีนะจ๊ะของเราเนี่ยก็เลเวล 50 สภาพทีมก็ เป็นประมาณนี้ OVR ได้ 113 นะครับวันนี้ทีมเราจะโหดทันชาวบ้านชาวเมืองแล้วนะครับผมมีลุ้น 116 อ่ะผมพูดเลยมีลุ้น 116 นะเพราะ
ดีครับ
สวัสดีครับ เพราะวันนี้เราจะมาเสริมทีมกิจกัปตันครับผมนะหน้ารีวง reward ฟาร์มมาครบแต้มกัปตันมี 13,000 เปิดกันยาวๆ 108 ถึง 111 นะแกลโลลุงแกลลอรี่แลกนักเตะเข้าทีมจิ๊กซอว์มีอยู่ 605 นะยังไม่รวมกับนักเตะอีกบานเบอร์ที่เรากำลังจะแลกแปรเปลี่ยนมาเป็นแต้มนะครับผมบอกเลยวันนี้แลกมันๆก่อนจะไปทำอะไรกูประเดิมก่อนแม่งเลยกูหมั่นไส้ 3,000 เพชรกูเปิดทีไรได้แต่ไอ้ฟิล วันนี้ถ้าได้ฟิลอีก ก็ให้มันรู้ไปนะไอ้กองหลังออสเตรเลียอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับผมสวิตว่ะ CM ว่ะ โอ้โหตูลูสน่าจะ106เหมือนกันแหละ107 เคยังดีที่ไม่ใช่ฟิล CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่ายเติมไวใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติมอย่าลืมนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เริ่มต้นกันที่ Star Pass นี่อันนี้ผมยังไม่รับนะครับ สายฟรีผมยังไม่รับนะครับผม Star Pass นะครับ Star Pass สายฟรีนะบวกกับทำ quest ไปไอ้แพ็คตรงนี้38อ่ะ ลองดูก่อนไหม ลองดูตรงนี้ก่อนนะว่ามันจะได้อะไรอ๋อถ้าจิ้มคือ1ทีเหรอ โอเคช่างมันขอเลขอไปเลยแล้วกัน นะครับ ไป let's go และนี่คือ Star Pass สายฟรีครับ เพชร 2,000 มัดเค2ตัว กัปตันชาร์ด50ต่อไปลุยในกิจเลยนะครับผมดุงก้าเนี่ยได้ลุ้นได้เริ่มได้ลุ้นการ์ดแล้วนะครับสายฟรี มัดเคไปก่อน2ตัวเป็นอะไร กัปตันชาร์ดอีก40แค่ชาร์ดฟรีจากกิจกรรมเนี่ยผมว่าก็แลกนักเตะได้ละตัวหนึ่งอะ104ถึง111ครับผมขอให้เป็นดุงก้าอยากได้ เบคอย
อยากเห็นจานแฮมกับจานแหลมสิงห์เป็นแชมป์โลกจังครับผมเชื่อว่าคุณสองคนทำได้แน่นอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮมดีว่า
เฮ้ย ไม่น่าจะไปถึงไหนอะกูอะ 108เฉยว่ายาโก้อัสปาร์ตกัปตันนี่คือสะสมครบแล้วลุยตรงนี้ก่อนเลยไหม108ถึง111ก่อนเลยแล้วกันโอลิเวอร์คานอยากได้ครับ เบลเอาครับดุงก้าเอาครับมาเกวสเอาครับซอนเอาครับกองหลังเอาครับผม เบะเข้าให้ครับสายฟรี แพ็คดีๆที่ทุกคนรอคอย แสงสว่างไปอุโมงค์ ธงชาติ ไผอีกวะเนี่ย เย็ดเคซากาเลีย108ยังดีนะกูไม่บิวอัพนาน ไปครับเข้าทำกันต่อ <laughs> แล้วก็ของวีคแรกเนี่ยคือมันจะลด 5% ใช่ไหมในการใช้ชาร์จฟอร์ลัน760เช็ดแค่ อยากโดนว่ะอยากโดนฟอร์ลันว่ะ กูอยากโดนฟอร์ลันว่ะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บหนึ่งกัปตันชาร์จ40และเอ็กเชงชาบี้ โอ้โห193ตัวกับชาร์จอีก500 108อีก4 107อีก4ไปให้พ่อมึงแรกนะไอ้สัตว์มาครับผมของฟรี104ถึง111เราเคยเปิดได้108นะ อาจจะมาอีกก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ วอก่อนลูกพี่ เย็ดเคไม่วอล์กด้วย โอ้ยบางทีกูก็ไม่น่าสะสมมาเลยเนาะกูน่าจะเปิดไปเนาะ เอาแลกเปลี่ยน109ถึง111โอ้โหใช้ฉาด200 107อีก8 106อีก10ปล่อยให้แม่มึงเลิกหน่อยสอดกูจะไปหาตัวมาจากไหนวะกูถามก่อน โอ้ย แล้ว week สุดท้ายอันนี้อ๋อสามารถเปลี่ยนเป็น แอนเดรสอิเนเอสตาได้นะครับผม ผมจะต้องใช้อุ้ย พระเจ้าคุณลุนช่อง 3,000 โทเค็นพอดีเลยครับ ผมนึกว่าใช้ชาร์จอันเดรสอิเนเอสตา111ครับผม โดยใช้ captain token แค่ 3,000 ผมบอกเลยผมฟาร์มมาเหลือๆเพราะหลังจากนี้เราไม่ได้ใช้อีกแล้วไง นะครับถือว่าเป็นการปิดจบ job captain อะไรนะ captain token เนี่ยได้ดีมากนะครับผม จัดไปครับคุณเลือกถูกใช่ไหมเนี่ย อิเนต้าใช่ไหมเนี่ยเอาใหม่อีกทีนึง สายฟรีมันต้องเช็คย้ำๆหน่อยโอเคอิเนต้า111สวยครับ เบะเข้าให้ ใส่ต๊อตตี้ลงไป ค่อยมาตีเม็ดใหม่ไม่ต้องห่วง Tap to open ครับผม สวย มาเลยสเปน แคม ไอคอนนี่ อันเดรส อิเนเอสตาครับผม ถือว่าเป็น111คนแรกนะที่ ได้เข้าทีมเราจากกิจกัปตันนะฮะต่อไปก็ Extra Time เนี่ยโทเค็นได้โทเค็นเยอะๆมาเนี่ยบอกเลยนะได้ตัวนะ ไปครับ 5,000 รอบที่1ครับ Come on นี่ไง60 shard 60 shard ไปดิ โอ้โหล่ำซำผมพูดเลย อันนี้ฟาร์มมาทั้งกิจนะได้ 15,000ครับเพื่อที่จะเปิดอาทิตย์ท้าย ขอสัก150 shard สักรอบหนึ่งไป โอ้โห107เกนตูซี่กับคาเคเลส กับ30 shard มันเท่าไหร่วะเกนตูซี่คาเคเลส107ขายได้ด้วยนะโอ้โหคาเคเลส60เกนตูซี่51ไม่ต้องคิดครับผมน่าจะเปิดได้กับทักเซิร์ฟ ไม่ใช่แค่ผมแต่เป็นทุกคน นะครับ30 shard ไป แล้วก็ รอบสุดท้ายครับ ของ 5,000 ครับ ขอ150 shard ทีหนึ่งเถอะวะ60อีกรอบหนึ่งก็ not bad ครับ not bad รวมๆแล้วเราได้ shard 150 shard นะ150 shard ก็คือเท่าไหร่นะ109ป่ะไปครับ เบ้ครับ เยอะจัด 1,400 ครับเท่ากับ 2,500 2,500 shard เดี๋ยวค่อยมานั่งเลือกใหม่เดี๋ยวไปเล็งล็อกเป้าก่อนครับผม ล็อกเป้าก่อนครับฟอร์รัน760บวกก่อน เย็ดเคถึงเวลาปวดหัวละ week 2มีใครน่าเอาไหม ไม่มีใครน่าเอานะข้ามอยากได้ดุงก้ากับ มาเกวสดุงก้ากับมาเกวสบวกกันเป็น 1,800 2,560 พอดีเป๊ะเลยมึงไม่ต้องเปิด week 3 <laughs> ก็หมดแล้วป่ะเอามีเบนเซม่า111แต่ว่า no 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่เอาได้นะครับผมไม่เอาได้ขอลองถลุงเพชรสักหน่อยวะ ไหนๆกูก็มาเวนี้ละหลังจากนี้เราก็จะไปเขาเรียกนะทำกิจฟาร์มเพชร นะครับผมเอาไปเปิด Happy Anniversary ละอันนี้ก็คือเป็นสำหรับแบบกิจกัปตันโดยเฉพาะถ้าได้111มาเตรียมกรีดกราดเลยเตรียมกรีดกราดนะบอกเลยว่าเตรียมกรีดกราดนะ ไปครับ6ที ดีเสมอหรือเปล่านะ เปิดทิ้งไปก่อน แล้วก็2แสงครับแพงเสมอแสงหนึ่ง และ แสงที่ 2 Tap to Open ครับ Come on baby ขอโหด อิตาลี แคม โอ้โห109 109ไปเยกินี่ครับผม เอาดิ กับ106ที่เหลือ โอ้ยตายเลย <laughs> ได้ชาร์จเพิ่ม เก็บ LB 109 เอาไว้ใช้ไหมกุนเตอร์ทาเวอร์เนียเนี่ย ทาเวอร์เนียเนี่ยน่าสน ซัมบอตต้าลีกถูกต้อง RB เราไม่เอา โอเค โอเค ตามนั้นเก็บ LB ไว้จบ 1450 ของเราต้องการ 2,560 เอาแลกมาก่อนแลกมาก่อน ค่อยไปหาเพิ่มเอา จากไหนก็ค่อยไปหาเพิ่ม มาครับ 1,450 2 ขาดอีก 15 แต้ม จัดไป ตามแผนดีเอโกฟอร์ลันอิสบาลากัน โคตรโหดโคตรเทพ ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า เอาไปแบกนะ เพราะว่ากองหน้าของผมสองคนนี่บอกเลยว่า งงนะครับ อุรุกวัย กองหน้า และก็ฮีโร่ครับผมออกมาเป็นดีเอโกฟอร์ลันโคตรโคตรเทพ week 3ครับมาเกวสมาก่อน ราเฟลมาเกวสกองหลัง 111 ใช้แค่ 800 ของดีเลยคนนี้เม็กซิโก เซนเตอร์แบ็กคือ ฮีโร่เช่นเดียวกัน และก็ราเฟลมาเกวส111 ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม คนสุดท้าย 1,000 ไม่คิดเยอะครูเอาดุงก้าแม่ง <laughs> จบจบ ดุงก้าครับ นักแข่งใช้อย่างโหด เราใช้จะไม่โหดได้เยี่ยงไร บราซิลไอคอนครับ ดุงกาครับ The New Icon ด้วย Welcome to my team และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของสายฟรีครับ 111 3 คนครับ เบเขาให้ เบเขาให้ ดุงก้า CDM ฟอร์ลันกองหน้าตัวเป้า เซนเตอร์แบ็ก107 ทั้งคู่ กูชอบดีอาร์ตกูเกลียดอุปาเมกาโน ออกจากทีมไป 108 จากทีมไป เบะOVR ยังไม่ขยับครับผมอาจจะต้อง ตีเม็ดก่อนทีนี้ตีเม็ดโหมาร์เคกูพอไหมวะเนี่ย ไม่น่าพอนะ อาจจะต้องขึ้นม่วงไว้ก่อน <laughs> ชีวิตสายฟรี LB LB ด้วย LB ด้วยใช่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  LB ด้วย LB ด้วยนี่ LB 109ครับเรา อยากได้มานานแล้วอัปเกรด LB นะขึ้นม่วงไว้ดีกว่า ขึ้นม่วงไว้ ขึ้นม่วงไว้ทุกตัว แล้วที่เหลือเรา นี่ ทีละเม็ดฟอรันก่อนเดี๋ยวไล่เลียงไปเลยเราเหลือมาร์คเคอยู่20คน20ตัว20ใบ20การ์ด ถ้าเราการันตี5เลย ทุกตัว เราก็ได้4ดิ ก็4คนนี่ เอา แล้วเราเอาอย่างนั้นไหมเราอย่างนั้นไหม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่พอดีว่า scout ผมเยอะนะไอหมายถึงว่าไอ scout camping อะไรนั่นน่ะตัว scout เยอะเราจะมาดูกัน <laughs> ว่ามันจะได้หรือเปล่า <laughs> ไป นะครับ มาดูว่าเราจะได้4หรือเปล่า จะได้4หรือจะได้ซีดจะได้4หรือจะได้ซีด เบ๊ะไปเลยครับ เราได้ก้าวข้าม ผ่านความปกติธรรมดาไปแล้วครับ อินิเอสตา สูตร ดุงก้า มาเกวต ถอยทันไหมเนี่ย กูถอยทันหรือเปล่า กุนเตอร์
จานท่องไว้คอนเทนต์
คอนเทนต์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  round two ฟอรัน กูเลียงจากดุงก้าไปเลย ถ้าเราถอยตอนนี้ ทุกอย่างมันก็เสียเปล่า อินิเอสตา เราจะไม่ถอยครับ เชื่อว่ามันต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่ง รอคอยเราอยู่ มาแล้วหนึ่ง ฟอรันต่อครับ ตำแหน่งนี้ เมื่อกี้นี้ตำแหน่งนี้เลย เดียโกฟอรัน ราวตรี เปลี่ยนตำแหน่งครับ ดุงก้าขวาสุด ดุงก้า อินิต้า ตัวสุดท้าย และครับ confirm ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง วนมาอิเนต้าไป Come on! ฟอรัน ดุงก้า ฟอรัน ดุงก้า ดุงก้า และฟอรันครับ ทำเพื่ออะไรวะไอ้ศาสตร์ <laughs> เปิดมาแรกๆดีตีบวกทีซึมเลยกู